สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะครูหนาก็ได้ร่วมทำบุญกับครอบครัวหลายๆครอบครัวนะคะ เป็นการทำบุญประจำปีของแต่ละตระกูลนะคะ ซึ่งทำบุญหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ญาติพี่น้องหลายๆตระกูลก็จะมารวมตัวกันนะคะ แล้วก็ถวายอาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ อันนี้ไม่ใช่ครอบครัวเราครอบครัวเดียวนะคะ เป็นทั้งตระกูลเลย
บรรดาปู่ย่าตายาย
ถึงตอนถวาย
วันนี้
ภัตตาหารแล้วนะคะก็จะมี
ก็มีหลายตระกูล เหล่าเกตกิจตระกูลกากิจตระกูล
คุณน้าคุณอาคุณลุงนะคะก็ ยกภัตตาหารไปถวาย
เดี๋ยวก็กล่าวครับนะ ถ้าผิดบ้างพลั้งไปก็ให้อภัยกัน พาข้าวยกคณะญาตินะครับนะคณะญาติ พระพุทธ คณะกล่าวคำถวายตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับ อาสาธุนะโม
ทางนี้ก็เป็นคุณอานะคะ แต่ว่ามีลูกหลานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ มาคนเดียว
วันนี้
แล้วก็ต้องดูแลหลาน3คนนะคะ
คณะญาติของเราทั้งหลาย
หลานๆก็ตามสภาพค่ะ
เมื่อพระภิกษุสงฆ์มีความยินดีอนุญาตแล้วโปรดได้ยกมือขึ้นสาธุพร้อมกันเถิดพระเจ้าค่ะ
แกล้งวิ่งล้มกันบ้างอะไรบ้างนะคะก็ ได้แต่ภาวนาแล้วกัน <laughs> ว่าไม่ให้เจ็บตัวนะคะ
พระพร้อมกันครับอะระหัง
มาดูครูหนาเต็มคาราเบลค่ะ
นะบุญ
ได้น้ำมนต์เต็มคาราเบลนะคะ
เพื่อน
เปียกตลอดค่ะ เวลาที่มาวัดนะคะแล้วก็มีการพรมน้ำมนต์นะคะนี่เต็มแว่นเลยจ้า
พระ ดวงวิญญาณของ บรรพบุรุษก็ไปสู่สวงสวรรค์ ที่
สองแสบกับตันกับมุกดานะคะ แบตยังไม่หมดนะคะ ก็ยังต้องวิ่งต่อไปจ้า หลังจากกรวดน้ำแล้วนะคะ ก็มาทำการนับผ้าป่ากันค่ะ ประเพณีของพวกเรานะคะ ก็จะได้มีโอกาสรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ อันนี้ดูแลหลานตามปกตินะคะ นี่ครูหนาก็จะได้ร่วมนับเลขกับเขาไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเลขได้อะไรนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ มีการใส่ซองทำบุญ 1,739 บาท ส่วนผ้าป่ากองนี้นะคะ 3,243 บาท จะตีเป็นเลขอะไรก็ไปรอลุ้นในงวดถัดไปนะคะ หลังจากนี้คุณหนาก็ขอรับประทานอาหารกับญาติพี่น้องนะคะ ได้บุญแล้วก็อิ่มอร่อยไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ